สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกเนาะ วันนี้เรามาเลี้ยงวัววัน เป็นวันที่สิบ ยี่สิบเนาะเพื่อนวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลาคมเนาะ มาเลี้ยงวัวตรงที่โล่งกลางป่าอีกแล้วเพื่อน ข้างทางเนาะตรงนี้ วิวสวยมากเลยเพื่อน เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปรอบๆเลยเนาะ วัวกำลังกินหญ้าอยู่ตอนนี้เพื่อน ฝูงวัวฝูงใหญ่ฝูงเดิมนั่นเพื่อนเรามา
หมดไอ้ตัวนำทางแล้ว
เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมทุกวันอ๋อ ตัวสีดำโอ้สีขาวบ่
เออสีดำขายเช้าไปดำสามตัว
อ๋อ
ขาวตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่ง
เอาตัวนั้นเป็นไรโอ้น้อง อืม ยืนพักแล้วยืนพักใต้ร่มไม้ฝั่งนู้น โอ้ มองไม่ชัดเพื่อนตรงนั้น ถ้าเป็นที่ร่มนิดนึงก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ยืนอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนั้นเพื่อน เยอะเหมือนกันอยู่ใต้ร่มไม้เยอะเหมือนกันแต่มองไม่ชัดเนาะ ข้างนอกก็เยอะเนาะเพื่อน ในร่มไม้ก็เยอะหนูฝั่งนู้น ต้นไม้บังอยู่เนาะ ตรงที่โล่งๆก็เยอะเนาะ วันนี้ให้คนมาส่งเพื่อนรออยู่ที่ถนน อาจจะรอนานนิดหนึ่งเด้อวันนี้อยากเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมทุกมุมเนาะ บรรยากาศคนเลี้ยงวัวเพื่อน
เออไปเออ
เดินไปต่อบ่ วัวตัวสีแดงเดินไปนู่นแล้ว ใต้ต้นไม้ ค่อยๆเป็นค่อยๆเดินค่อยๆไป
ค่อยๆไป
เขาก็ไม่ค่อยเดินนะเขานิ่งๆอยู่เนาะ ก็จะรวมกลุ่มกันอยู่แบบนี้เนาะ ส่วนมากก็จะนอนนอนฝั่งนู้นนู่นมองไปเห็นนอนอยู่ เหนื่อยไหมวัววัวถึงนอนทางนั้น ได้ตัดหญ้าให้กินบ่
โอ้ ไม่มีใครตัดให้
โอ้
ตัดเองไม่ไหวหรอกเหนื่อย แก่แล้วเนาะ
ครับ
ตัดทั้งแบกสู้ไม่ไหว
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยให้เดินเดินไปงั้นเลย
ชายเขาไม่ว่าง
เดี๋ยวก็จะเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ถึงช่วงเกี่ยวข้าวก็มีหญ้าเยอะหรือเปล่า
หญ้าไม่เยอะหรอกเขาปักธงเขายังไม่ได้เอาฟางออก
อ๋อ แต่ก็พอก็พอมีฟางให้กินนะฟางใหม่ๆเนาะ
ฟางกินไม่ได้หรอก
ถ้าเราเกี่ยว ถ้าเราเกี่ยวข้าวเสร็จนะ
เขาเริ่มมีที่เขาหนักๆ
อืม ช่วงนี้เป็นข้าวมะลิเบาบ่ช่วงข้าวสามเดือนบ่
เบา เบา
อ๋อ
ไอเราไม่มีข้าวเบา
ข้าวนาปียังไม่ไม่สุกเนาะเพิ่งออกรวง
ใหญ่
ยังไม่มีที่ปล่อยเนาะต้องปล่อยตามป่าแบบนี้ก่อนเนาะ
เออเออ
อืม
ไปเรื่อยๆ
เป็นบรรยากาศธรรมชาติเพื่อนวัวตัวนั้นนั่งนอนอยู่ยังไม่ไปนะนู่น นั่งนอนอยู่ตรงนั้นตัวสีขาวนู่นเพื่อน นอนอยู่ ยังไม่ได้ตามเพื่อนไปยังนอนพักอยู่เหมือนเดิม ฝั่งนู้นก็ยังมีแล้วหนูเดินไปแล้วเพื่อน มองไม่ชัดไกลแล้วมองไม่ชัดเลย
เฮ้เฮ้
ไม่รู้คนที่มาด้วยจะรอนานหรือเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> เอาเสื่อมานอนนี่แห้งแล้วน้ำ <laughs> น้ำตามพื้นป่าแห้งแล้วเพื่อนเอาเสื่อมาปูนอนเล่นดูวัวได้แล้วตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆ
อย่านี่เจ้าถิ่น
อ๋อ ยังไม่ไปเลยหนูฝั่งนู้นยังเรืออยู่
โจร อันนี้หมาโจร เราแอบกินข้าวคนอื่น
<laughs> ไหนลูกหมาไปไหนแล้วไม่เห็น
มันไปหากระต่าย
อ๋อ
ไปหากระต่าย
หมามาด้วยเพื่อนทุกวัน
ชอบหากระต่าย อ่ะ เฮ้ย เออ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 
อย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว รอเพื่อนด้วย ของวัวห้ามวัวไม่ให้เดินเร็วเนาะเพื่อนเดินไม่ทัน <laughs> เพื่อนอยู่ข้างหลังเดินไม่ทันอย่าทิ้งเพื่อนอยู่ข้างหลัง รอเพื่อนหน่อย <laughs> เดินไปแล้วเพื่อนได้ยินแต่เสียงวัวเต็มป่าเลยเพื่อนเพราะว่าวัวแถวนี้จะปล่อยธรรมชาติเนาะ เสียงนกเสียงกาเต็มป่าเลยเพื่อนตรงนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติล้วนๆเลย มองไปก็อาจจะไม่เห็นแล้วตอนนี้เข้าไปใน หลังต้นไม้แล้วตอนนี้ ต้นไม้บางเนาะ มองไปอาจจะเห็นลางๆเนาะเพื่อน บรรยากาศธรรมชาติการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติเนาะเพื่อน แบบบ้านนอกเราเนาะ แบบดั้งเดิมเลยแบบนี้ เสียงนกเสียงการ้องเต็มไปหมดเพื่อนๆ ฟังแล้วก็เป็นธรรมชาติเนาะ บ้านเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเพื่อนเดี๋ยวเราจะนำบรรยากาศ แบบเดิมๆแบบบ้านๆธรรมชาติบ้านนอกเราแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ บรรยากาศการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติตามข้างทางตามป่าเนาะ